สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำเกี๊ยวทอดกรอบๆนะคะ อาหารทานเล่นง่ายๆค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ เกี๊ยวมาห่อกับตัวไส้กรอก CP นะคะไส้กรอกเราใช้ไส้กรอกดีๆหน่อยค่ะ แล้วก็เราก็เอาลูกชิ้นปลาด้วยค่ะ ลูกชิ้นปลาลูกกลมๆมันจะเป็นลูกชิ้นปลาอย่างดีค่ะ คือเราทำกินเองเราก็ต้องใช้ของดีๆมาห่อกินนะคะ เราจะไม่ใช้ไส้กรอกที่มันไม่ได้คุณภาพอะค่ะ กินแล้วก็เป็นอันตรายต่อร่างกายค่ะ งั้นเราก็จัดหนักไปเลยเอาของดีๆมาห่อค่ะ วันนี้ก็ใช้เกี๊ยว1ห่อเลยค่ะ ลูกชายกินแป๊บเดียวหมดเกี๊ยว1ห่อเนี่ยค่ะ เราก็ห่อง่ายๆนะคะ เอาแผ่นแป้งมาป้ายน้ำนิดนึง แล้วก็ ห่อแบบ ห่มผ้าไปเลยอะค่ะ ให้กับตัวไส้กรอก เราใช้เป็นไส้กรอกมินินะคะ มันจะได้หลายชิ้นหน่อย ค่ะ ห่อไปแล้วก็ในส่วนของลูกชิ้นปลาค่ะ เราก็จะใช้ น้ำแต้ม4มุมนะคะ แล้วก็ห่อเข้ามาเอาแต่ละมุมมาชนกันค่ะ ก็จะเป็นการห่อง่ายๆ แล้วก็ ทอดไปไฟกลางๆค่ะ จะได้ไม่ไหม้ อันนี้เป็นของกินเล่นที่อร่อยมากนะคะ จิ้มน้ำจิ้มบ๊วยก็ได้ หรือว่าจิ้มเป็นซอสพริกเฉยๆก็ได้ค่ะ กินเล่นๆเฉยๆยังอร่อยเลยนะคะ ก็ทอดไปสักพักหนึ่งจนกว่าแผ่นเกี๊ยวจะเป็นสีเหลืองทองนะคะ หลังจากนั้นถึงจะเอาขึ้นได้ค่ะ นี่ค่ะ ทำกินเองนะคะ เราจะได้ของกินที่มีคุณภาพค่ะ แล้วเราก็กินได้อย่างสนิทใจนะคะ อย่างที่เราไปซื้อเขาข้างนอกนะคะ บางทีอะ มัน อะไรที่เขาใส่ไปข้างในอะค่ะ มันก็จะ เราก็ไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรเข้าไปอะค่ะ ใช้หมูแบบไหน ใช้ลูกชิ้นแบบไหน ใช้ไส้กรอกแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะ เรากินแล้วก็ไม่ค่อยสนิทใจเท่าไหร่ อันนี้เราทำกินเองนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นลูกชิ้นปลานะคะ ลูกชิ้นปลาเราจะใช้ลูกชิ้นปลาอย่างดีเลยอะค่ะ เป็นลูกชิ้นปลาที่เนื้อจะเด้งๆหน่อย ก็กินรสชาติอร่อยค่ะ แล้วก็เอานำมาห่อเกี๊ยวนะคะ ทอดจนกว่ามันจะเหลืองค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เตรียมตักเลยค่ะ ตักเสิร์ฟเลยค่ะ นี่เราจะทอดจนเหลืองกรอบนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ หนึ่งห่อนี่ได้เยอะมากนะคะ ฟังจากเสียงดูนะคะ มันจะกรอบมากค่ะ กรอบจริงๆค่ะ เสียงจะกรอบมาก นี่ค่ะ เป็นอาหารทานเล่นได้อย่างง่ายๆนะคะ แล้วก็ใช้เวลาทำไม่นานค่ะ เพราะเราห่อแบบง่ายๆ ไม่ต้องมาจับจีบอะไรมากมายค่ะ แค่ห่อรวบๆไปค่ะ เสียงกรอบมากเลยนะคะ